โอ้โหมาแล้วจ้าบ๊ายบาย จ้าสาวน้อย สาวน้อยของยาย รับแก๊ปหน่อย ไปรับแก๊ปเลยไปรับแก๊ปให้แม่หน่อยนู่นนู่น ไปเลยค่ะ รับแก๊ปเลยค่ะไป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  รับแก๊ปให้แม่หน่อย เบรกค่ะเบรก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 ค่ะเบรก เบรกเบรก เบรก
แม่
เบรก เบรกก่อน เบรกได้ไหม รับหน่อยพ่อ เดี๋ยว เอาไปขันบ่เบรกก็ไปขันมันไปได้อยู่บ่เนาะบ่เบรกไหม เจ้าจักบ่คำว่าเบรก พ่อ โอ้ตะปู ตะปู3 ดอก ใครมาวางตะปูไว้เนี่ย เดี๋ยวยายถอยให้ ข้าจะรออยู่นี่ไปว่าได้บาทพี่น้อง E F G ยายถอยให้
อีตาจินจิน
ถอยไม่ได้มันคา
อะไรคะ
ล้อ ตา เจออยู่นี่3 ดอก
มันกรีดเลยนั่นน่ะ
เนี่ย
โอเค
อุ้ยนี่แก้วพ่อ
โอเค
อันนี้มีทั้งแก้วด้วยอ่ะ เหยียบไปเลยค่ะ ไม่ถูก <coughs> ไปไหนจ้า <laughs> ไปเซเว่นพี่น้อง <laughs>
เซเว่นทางไหน ทางนี้ไม่มีเซเว่นเหรอ
ว่าท่านได้ออกอยู่ตัวนี้พี่น้องเป็นไง
โอ้ยเจ็ด
ย่ามไหนสิออกนี่ <sighs> โอ้บังข้าเจ้าเห็ดอันเนี้ย ข้าเจ้ามาพรวนดินให้เห็นปะ พรวนดินแล้วก็น่าจะใส่ปุ๋ยไปด้วยนะ เนี่ย ข้าเจ้าตัดต้นไม้แล้วก็ ทำทุกอย่างให้เลย <laughs> ไปด้วยไหม ให้ยายไปด้วยไหมคะ ค่ะ จ้า ตื่นนอนแล้วยังไม่ได้หวีผมเลยนะคะ ไปเว้นเห็นว่า อาลาอาลาอาลาอา H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z บ้านหลังนี้ก็ เท่าๆกันกับเรานะคะ บ้านหลังนี้มีคนมาจองแล้วเหมือนกันทรงเดียวกันเป๊ะเลย เนี่ยค่ะ แต่อันนี้มีต้นไม้อยู่หน้าบ้าน ของเราอยู่ตรงเนี้ย ของเราอยู่ตรงเนี้ย อันนี้มีต้นเดียวสองต้น เลี้ยวมาค่ะเลี้ยวกลับ อันนี้เป็นสวนกลางค่ะ นครนายกฝนตกอ๋อลมแรง ค่ะ ระวังกันด้วยนะคะฝนตกอย่าขับรถแรงนะคะ เป็นอันตรายนะคะห่วงนะคะ สลับกันขับ เปลี่ยนกันขับ โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งละ อุ้ยไม่ไปนะคะรถมาค่ะรถมามีรถมาเร็ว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  มีรถมาค่ะ ไม่ไปนะ ไม่ไปนะคะ ไม่ไปนะคะ ว้ายรถเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว <laughs> ว้ายเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวมานี่ เอาพลอยทำไมไม่เลี้ยวมาหายาย พลอยเลี้ยวมาหายายเร็วมาตรงมา ตรงมาค่ะ ตรงมานี่มานี่เอา มานี่ เลี้ยวมาค่ะ คันหนึ่งอยู่ซัมสูงค่ะแต่คันนั้นแบตเสื่อมแล้ว รถคันนี้ก็มันไม่มีแบตเนาะพ่อเนาะคันใหญ่อะ
มีแต่แบตมันเสื่อม
แบตเสื่อมอีกแล้วไปเข้าร้านซ่อมได้แล้วค่อยวะ
มันเป็นรีโมทไหมแม่ครับ
บอ อ๋อคันเก่าเป็นรีโมท อุ้ย พอแล้วเหรอ เอ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณสุกัญญาค่ะ ยายพาหลานเดินเล่นค่ะ อืม
หน้าบ้านป้า น้ำคงไม่ขังนะ
อืม
ไหลลงมา
ไอ้ที่ข้างบนน่ะคืออะไรอ่ะ ขีดขีดอยู่น่ะ
เรา
เหรอ A L G H เอา ใส่ลูกใส่ใส่ใส่ มันจะเหยียบหนาม มันจะเหยียบหนามนะมันจะเป็นแผลลูก ขามันจะเนี่ยมันจะเจ็บอีกเนาะ น้องพลอยใส่นะคะ อุ้ยทางนี้ค่ะ โอ้ยมึงมองจับเลยเพื่อจับหัวของผมเบิ้ง เดี๋ยวเอาส้นนี่เอาส้นเข้าอ่ะ
แม่แก้ม
ข้าง จ๋า
อุ้มพลอยหน่อย
โอ้ยอุ้มพลอยยังไงอ่ะ
ไว้ยืดดู
ไม่เอาอ่ะยายอุ้มไม่ไหว หนักอยู่นะ ไปเลยค่ะเข้าบ้านเลย เข้าบ้านแล้ว <laughs> ระวังนะขาล้มนะ เหนื่อยไหม ฮะ หรอ หรอ
ลาลาลา
<laughs> ยาคุณแม่ซักผ้าคุณยายสระผมลูกอมโบตันยาสีฟันคอนเกต เพียงโอ้โหนั่งแล้วนั่งแล้ว พี่พลอยนั่งแล้ว เอาทำไมถอดรองเท้าอ่ะลูก ถอดรองเท้า แกะไม่ได้ค่ะต้องใส่ถ้าใครไม่ใส่ยายไม่ให้มาเล่นข้างนอกนะคะ ต้องใส่อ๋อนางฟ้าเหรอ
ข้ากอกแอกคอยหน่อยไหม ทำค่ะ
คลิปสองสาวอยู่ แม่แอนล้านกว่า อยู่แล้ว
อม
อ๋อค่ะ
ไม่ใส่ไม่ให้ไป
ขอบคุณที่ไลค์ให้ดูนะคะมีความสุขขอบคุณค่ะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อมเพีย
อ้าวมาอีกข้างนี้ อีกข้างนึง
อมเพีย
อมเพียงอ่ะปิ๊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 อมเพียง
อม
เพียง
ไม่ว่า
พ่อบอยถามว่ามันแห้งหรือยัง สระเราแห้งหรือยัง แห้งแล้ว อันนี้คืออะไรอะพ่อ อันนี้คือพ่อล้างรถเฉยๆจ๋า วันนั้นสระมันรั่วค่ะตรงเนี้ย หญ้าตายหมดเลย น้ำมันเค็มใช่ไหมล่ะ คลอรีนมันเยอะทีนี้มันก็เลยตาย
อมบินาตา
อมเพียง ใส่พี่พลอยน้องเพชรใส่แล้วพ่อ <laughs> กลัว <laughs> ยางดีด <laughs> พอเอายางดีดตาแล้ว จ๋า กลัวอะไรลูกเกลียวตาเหรอ น้องเพชรทำเลยน้องเพชรทำตาเลยดีดเลยดีดเลย
ตาเมาเจ้าฟังนะ
เนี่ยเด็กข้าหนูน้องทำไม โอม
เสกนางฟ้าเสกเหรอ เสกให้ตาเป็นอะไร เสกให้ตาเป็นเต่าเลยเร็วไปเสกให้ตาเป็นเต่าเร็ว โอม จงเป็นเต่าเดี๋ยวนี้ ฮึด เป็นเต่า <laughs> โอ้ยไปเสกตาเล่ให้เป็นลูกบอลเดี๋ยวนี้ โอม เพียงเสิร์ฟไปลูกบอลเดี๋ยวนี้โอ้ลูกบอลแล้ว โอมเพียง เตะเลยค่ะเตะเลยค่ะเตะเลยค่ะ เตะเลยเตะเลย <laughs> โอ้เพชรไปไหนไม่ มา
ไปไหน น้องเพชรเอากัน
ไม่ต้องมายุ่งกับตรงนี้มา ไปเลยค่ะไปเลยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ตรงเนี้ยมันเปื้อนแล้วนี่ไม่ต้องเล่นเลย ตรงนี้เปื้อนแล้วเนี่ย ไปค่ะโน ใช่ใช่ตรง โอมเพียงปะ มาเล่นตรงนั้นเลย ห้ามมาเล่นตรงนี้
โอ้โอ้
บ๊ายบายจ้า ตอนนี้ 6:13 น.ลูกบอลออกไปแล้วเหรอ รองเท้าใส่ซูมือแต่ว่าของยังไม่ได้เรียน อะไรนะ
เตะมาปล่อยเตะมาปล่อยเตะมา
พี่พลอยน้องเพชรไปไหน มันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้วหนูจะไปไหน นี่น้ำอยู่เนี่ย หนูเดินมากินน้ำฝั่งเนี้ย หนูจะเหนื่อยไม่ได้ หนู มาเล่นข้างนอกเลย หัวดีเถอะเนาะ
เดี๋ยวมันกระตุนเลย
เอาเกลือไปถอดไว้คุณแล้วคุณ ไปแล้วคุณไปแล้วคุณ อุ้ยเอาลูกบอลหน่อยลูกซุปเปอร์แมนมาแล้ว แม่ ลุงวิทย์ บอกใครลูกบอกใครเปิดให้ ลุงวิทย์เปิดให้หน่อย
โอ้มันเหนื่อยเนี่ยยายพาเขาทำอะไรก็เหนื่อยเลย
เหนื่อย
ยายพาหนูไปทำอะไรคะ โอ้มันเหนื่อยเหรอคะ โอ้น้องน้องเป็นที่น้องเหนื่อยเหรอคะ
มัน
เจ็บด้วย หอมแก้มใครจะได้
เฮ้ยอมเพียง เพียง พลอย
โอ้ยอย่าไป
เต้ แล้ว หรือพลอยเล่นดีกว่า ยายเล่นด้วยได้ไหม โอ้โห เข้าเลยเหรอ
ใจให้นะ ดูใจให้นี่
เอาใจโอ้เหรอ ครับ โอ้โห เอาออกมาอีกละ เอาบอกว่าเหนื่อยไง
อยู่น้ำไหม
เหนื่อยแล้วไปไง